ท่านจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ทำไมไม่เห็นแก่ความซื่อสัตย์ที่มันมีให้ท่านบ้าง มันทำเพราะต้องการอาหารเท่านั้น จะต้องไปสนใจอะไร ชาวนาแย้งภรรยาโดยไม่เลิกล้มความตั้งใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงสุนัขไว้หนึ่งตัว ชื่อว่าซุนตาน มันทำหน้าที่ต้อนแกะตลอดเวลา ซุนตานรับใช้เจ้านายของมันอย่างซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง เวลาผ่านไป ซุนตานเริ่มชราภาพ จนมันไม่สามารถวิ่งต้อนแกะให้เจ้านายมันได้อีก เย็นวันหนึ่งขณะที่ซุนตานหมดแรงนอนฟุบอยู่หน้าประตู ชาวนาคุยกับภรรยาว่า เย็นวันพรุ่งนี้จะสังหารสุนัขชราเสีย เพราะเลี้ยงไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แต่ภรรยาของเขาทัดทานขึ้นว่า ท่านจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ทำไมไม่เห็นแก่ความซื่อสัตย์ที่มันมีให้ท่านบ้าง มันทำเพราะต้องการอาหารเท่านั้น จะต้องไปสนใจอะไร ชาวนาแย้งภรรยา โดยไม่เลิกล้มความตั้งใจ ซุนตานได้ยินเจ้านายของมันพูดเช่นนั้น มันจึงเดินเข้าป่าไปเพื่อไปหาสุนัขจิ้งจอกเพื่อนของมัน แล้วเล่าเรื่องที่ได้ยินให้กับสุนัขจิ้งจอกฟัง เพื่อระบายความรู้สึก สุนัขจิ้งจอกสงสารซุนตานเป็นอย่างมาก เอาเถอะ เราจะออกอุบายให้นายของเจ้าเลี้ยงดูเจ้าต่อไปเอง รุ่งขึ้น ขณะที่ชาวนาและภรรยากำลังทำนา เขาทั้งสองได้ผูกเปเพื่อให้ลูกของเขานอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง โดยที่ซุนตานนอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่นานนัก สุนัขจิ้งจอกก็แกล้งทำทีว่าจะมาจับเด็กไปกิน มันส่งเสียงเห่าเพื่อเรียกความสนใจ เมื่อชาวนาและภรรยาหันไป เห็นว่ามีสุนัขจิ้งจอกอยู่ตรงเปลของลูกน้อย ก็เกิดความตกใจ ร้องเรียกให้คนช่วยเหลือ ซุนตานก็ทำตามแผนที่วางไว้ ลุกขึ้นวิ่งไล่สุนัขจิ้งจอกไปจากที่แห่งนั้น และเป็นไปตามแผน เมื่อชาวนาเห็นดังนั้นก็เลิกล้มความตั้งใจ ที่จะสังหารซุนตานทันที และเลี้ยงมันเรื่อยมา กระทั่งซุนตานชราภาพจนไม่มีแรงทำอะไรอีกแล้ว ขณะที่มันนอนอยู่หน้าประตูเช่นทุกวัน สุนัขจิ้งจอกเพื่อนของมันก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับกล่าวว่า เจ้าคงไม่มีวันนี้หรอก ถ้าครั้งก่อนเราไม่ได้ช่วยเจ้าไว้ วันนี้เราขอแกะหนึ่งตัว เพื่อแลกเปลี่ยนกับบุญคุณครั้งนั้น ทว่าซุลตานซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของมันมาก มันจึงกล่าวว่า ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เราช่วยได้ เราก็ไม่ขัดข้อง แต่เรื่องนี้เราคงให้เจ้าไม่ได้ สุนัขจิ้งจอกโมโหมากที่ซุลตานปฏิเสธ งั้นเจ้าก็มาสู้กับเรา ถ้าเราชนะ เราจะมาเอาแกะหนึ่งตัวเป็นค่าตอบแทน คืนนี้ให้เจ้าพาเพื่อนมาด้วยหนึ่งตัว และเราก็จะพาเพื่อนไปด้วยเช่นกัน เจอกันใต้ต้นไม้ที่เราเคยช่วยเจ้า ซุลตานมีแต่แมวสามขาเท่านั้นที่เป็นเพื่อนในยามนี้ มันจึงไปพร้อมกับแมวพิการ และคิดว่าจะสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องแกะของเจ้านาย สุนัขจิ้งจอกคอยท่าซุลตานอยู่ใต้ต้นไม้ พร้อมกับหมูป่าตัวใหญ่ มันเห็นซุลตานกับแมวเดินมาแต่ไกล แต่เจ้าหมูป่ากลับพูดขึ้นว่า ดูสิ เจ้าแมวตัวนั้นมันถือดาบมาด้วย แล้วมันกำลังจะเก็บก้อนหิน เพื่อจะโจมตีเรามาแต่ไกล สุนัขจิ้งจอกได้ยินดังนั้น ก็ปีนขึ้นไปหลบบนต้นไม้ด้วยความกลัว ส่วนเจ้าหมูป่าก็รีบวิ่งไปซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ แต่ความจริงแล้ว ดาบที่หมูป่าเห็นคือหางของเจ้าแมวที่พองฟู เพื่อเตรียมตัวต่อสู้ ส่วนท่าทางที่เห็นว่าเก็บหินอยู่นั้น ก็เป็นเพราะแมวเดินไม่ถนัด เพราะมีแค่สามขาเท่านั้น เมื่อมาถึงต้นไม้ ทั้งสองไม่เจอสุนัขจิ้งจอก หมูป่าที่แอบอยู่ จึงค่อยๆย่องออกมาจากหลังต้นไม้ เพื่อที่จะทำร้ายทั้งสอง แต่ทันใดนั้น เมื่อเจ้าหมูป่าขยับใบหูเพื่อไล่แมลง แมวได้ยินเสียง คิดว่าเป็นหนู จึงหันไปตะปบ โดนหน้าเจ้าหมูป่าอย่างแรง หมูป่าส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด วิ่งหายเข้าไปในป่า แท้จริงแล้วสุนัขจิ้งจอกขี้ขลาด เมื่อเห็นว่าหมูป่าหนีไปแล้ว มันจึงลงจากต้นไม้ ขอโทษซุลตานต่างๆนานา และสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก ซุลตานก็ให้อภัย มันเดินกลับไปบ้านของมันแล้วทำหน้าที่ เฝ้าแกะของเจ้านายจนวาระสุดท้าย ซุลตานสิ้นใจตายด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข โดยที่เจ้านายของมันยืนน้ำตาคลออยู่ใกล้ๆมันนั่นเอง